อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อ่า วันนี้นะครับ เนี่ยมาอยู่กับ ซิลิโคนนะครับ คือ มันมีคนถามผมมานะครับ ว่ามันคือมันใช้ยังไงนะครับ ผมก็เลยแปลกใจนะครับ คือมันมีคนที่ใช้ไม่เป็นด้วยเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วิธีใช้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะใช้อันนี้ได้นะครับ ไอตัวซิลิโคนสีขาวเนี่ยครับ อ่า ที่จริงมันมีหลายสีนะครับ มันมีสีดำ สีดำ สีขาวนะครับ แล้วก็สี น้ำตาลออกแดงๆนะครับ ที่ผมเคย เคยใช้มานะครับ แล้วก็มีสี <coughs> ออกสีเทาแล้วมันจะแบ่งเป็นสองชนิดใหญ่ๆก็คือ อ่า แบบมีกรดนะครับ มีกรดกับไม่มีกรดเหมือนตัวนี้ไม่มีกรดนะครับ ไม่มีกรดคือมันใช้ภายในเนี่ยครับ ส่วนที่มีกรดก็คือใช้อุดรอยรั่วนะครับ ภายนอกนะ ส่วนเนี่ยวิธีใช้นะครับ เราต้องมีนะครับ อ่า ที่ยิงซิลิโคนนะครับ ปืนยิงซิลิโคนนะครับ เนี่ยวิธีใช้นะครับ อ่ะ ตอนแรกเนี่ยครับ มันจะมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะมาอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ เนี่ยครับ ดึง บีบนะครับ แล้วก็ดึง จากนั้นนะครับ ตรงหัวมันเนี่ยครับ คือ มันจะมีจุกอุดอยู่นะครับ ไม่ตัดออกนะครับ แล้วก็สวมตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัดปลายตามที่เรา อ่า ตามขนาดที่เราจะใช้นะครับ อ่า รูเล็กรูใหญ่นะครับ แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็เนี่ยครับ ดัน เนี่ย จากนั้นก็ ทำการกดนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย มันก็ไหลออกมานะครับ ง่ายๆนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ไม่โทษนะครับ คนบางคนที่เขา ไม่เป็นก็คือไม่เป็นจริงๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็พอดีนะครับ ได้ทำคลิปนะ ผมก็ กำลังทำแบบจำลองนะครับ อ่า เป็น ตู้ซับวูเฟอร์นะครับ แต่เป็น อ่า ตัวขนาดเล็กนะครับ ก็ ปริมาตรก็ประมาณ น่าจะประมาณหนึ่งต่อยี่สิบนะครับ คิดว่านะ ผมคร่าวๆเอานะครับ ก็เข้าใจประมาณผมนะ เพราะว่าจะให้เป๊ะเหมือนผู้วิชาการก็คงไม่เป๊ะนะครับ อ๋อและทางที่ดีนะครับ ควรสวมถุงมือนะครับ เพราะว่าผมว่าบางคนน่าจะแพ้นะครับ เกิดแพ้รุนแรงขึ้นมานี่ยุ่งนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันจะดันออกมานะครับ เนี่ย ให้เรามากดข้างหลังตรงนี้นะครับ อ่า เนี่ย เท่าเป็นการคลายล็อกมันนะครับ คลาย อ่า แรงดันของมันนะครับ อันนี้ถึงจะเป็นโมเดลนะครับ แต่ก็ปล่อยให้รั่วไม่ได้นะครับ ถึงจะเป็นอันเล็กๆนะครับ เราก็ต้องคือมิติเสียงนะครับ ผมก็อธิบายไม่ค่อยเข้าใจนะ เพราะว่า คือเหมือนผมเข้าใจอยู่คนเดียวครับ คือเป็นช่องเล็กๆเนี่ยครับ ถ้าใครไม่ ถนัดเนี่ย เหมือนผมเนี่ยครับ ไม่ ไม่ค่อยถนัด อ่า ช่องเล็กๆของมันนะครับ เวลาเราหยอดเสร็จนะครับ พอมันเริ่มเหมือนใกล้จะแห้งนะครับ ให้เอาน้ำนะครับ น้ำเปล่า น้ำเปล่าๆครับ คือ มันเช็ดออกหมดนะครับ ไอ้ที่มันเลอะเนี่ยครับ อันนี้ผมต้องการอุดไม่ให้มันรั่วนะครับ เพราะว่า อ่าหนึ่งเลยนะครับ ผมตัดอ่ากับ แท่นตัดไม้นะครับ ใช้เป็นใบวงเดือนนะครับ ใบวงเดือนตัดไม้นะครับ ทำการตัดอะคริลิกนะครับ เพราะว่าผมไม่มีใบสำหรับที่ว่าไว้ตัดมันนะครับ เราไม่มีใบสำหรับไว้ตัดชิ้นงานมันนะครับ แต่ถ้าคือไม่รั่วก็โอเคอะครับ เนี่ยผมก็เลยเนี่ยต้องอุดแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเลอะพอสมควรนะครับสำหรับ ใครที่ ลองทำใหม่ๆนะครับ ควรกรุณานะครับ ใช้ผมว่า น่าจะใช้ถุงมือนะครับ เพราะว่าเกิดแพ้ขึ้นมาเนี่ยครับ อาจจะแพ้รุนแรงได้นะครับ ถ้าแพ้รุนแรงเนี่ยอันตรายนะครับ ส่วนถ้าเป็นลำโพงไม้อะครับ มันจะมีที่ผมใช้เคยใช้นะ เพราะว่าที่แบบเอาแบบดีๆอะ คือรู้สึกจะเป็นสีแดงของ ยี่ห้ออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ เป็นรูปหมาครับ ไม่ไม่เอ่ยชื่อผลิตภัณฑ์เขาดีกว่านะครับ อ่าเป็นแต่บอกได้ว่าเป็นรูปหมานะครับ ก็ใช้ดีอยู่นะครับ แข็งเลยนะครับ อันนั้น ตอนที่ตู้ลำโพงมันแตกนะครับ แตกตรงที่ไม่ได้อุดอ่ะ คือผมต้องแงะไม้ออกมานะครับ โอ้ถือว่าแข็งแข็งมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มันหลักๆ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ อ่าอันนี้เป็นเว็บของ ที โอ เอ นะครับ นะครับ มันจะมีหลายแบบนะครับ อ่า เนี่ยครับ อ่า สำหรับใครจะเลือกใช้นะครับ เนี่ยดูนะครับ ตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ อ่า มีกี่ประเภทนะครับ และเลือกใช้แบบไหนดีนะครับ ซิลิโคนชนิดมีกรดนะครับ และก็ชนิดไม่มีกรดนะครับ เนี่ยเขาก็เขียนบอกชัดเจนนะครับ แต่บางยี่ห้อครับ เหมือนที่ผมใช้เนี่ย มันเหมือนมันไม่มีภาษาไทยเลยนะครับ เนี่ย ถ้ามีกรดนะครับ เนี่ย ยาแนวรอยต่อระหว่างนะครับ กระจกขอบหน้าต่างประตูหน้าต่างไม้นะครับ อลูมิเนียม พี วี ซี อุดรอยรั่วตู้ปลาขนาดเล็กนะครับ อ่า ลักษณะของมันนะครับ จะมีกลิ่นเปรี้ยวนะครับ อ่า ไม่เกิน สิบ นาทีระยะเซตตัวนะครับ เนี่ย ส่วนชนิดที่ไม่มีกรดนะครับ เป็นงานสุขภัณฑ์อ่างน้ำเซรามิกนะครับ ระบบท่อน้ำนะครับ งานยึดติดขอบประตูหน้าต่างตะปูคอนกรีตเหมือนที่ผมใช้เนี่ยครับ อ่า กลิ่นนะครับ กลิ่นไม่ฉุนนะครับ อ่า ระยะเวลาเซตตัวก็จะช้ากว่านะครับ อ่า อันนี้จะใช้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ชนิดไม่มีกรดนะครับ อันนี้จะเซตตัวไวกว่านะครับ เนี่ย เวลาไปซื้อนะครับ เนี่ยก็ดูนะครับ เพื่อนๆจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ ภายนอกหรือภายในนะครับ เลือกดีๆนะครับ อย่าจำสลับกันนะครับ คือไม่ได้บอกนะครับว่า อ่า ของแบรนด์นี้ดีสุดนะครับ แต่คือผมเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับ คือให้ดูคร่าวๆใช้เป็นการอ้างอิงนะครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากกันเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไอคลิปลำโพงตัวเล็กนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมาลองเทสเสียงให้ฟังครับ โอเคครับผม